ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ริชบอย หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด 10% ทันทีนะ
สวัสดีพี่น้อง YouTube ด้วยครับ วันนี้อยู่กับ FIFA 22 นะ ซึ่ง การ์ดใหม่ rulebreaker หรือการ์ดผีชุด 2 มาแล้วนะครับ ซึ่งนักเตะที่ผมโชว์ในฟุตบินตอนนี้ก็ มีโกเซนเป็น SBC แบบเลือกนะครับ แล้วก็มีเคซีเย่แบมบ้า เดวี่คูลูเชฟสกี้โคโรนาโลเปส มาชิดกาป้าแซงกาเล่ฟิลโฟเดน แล้วก็หลุยโซเลสที่มากันเต็มหมดวันนี้นักเตะเยอะจริงๆครับ รวมถึง มีลีกดัชมาด้วยครับเป็นโบเวอร์ บราวเวอร์นะผมก็อ่านไม่ถูก แล้วก็เป็นเลอดอร์แมนนะครับมาเป็นฝรั่งเศสเป็น Player of the Month ของลาลิก้ามาด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งคนแรกเป็น เดยานคูลูเชฟสกี้คนนี้นี่ผมบอกเลยว่าพลังดูดิครับ ปกติแล้วกฎของ rulebreaker คือมันจะลด stat บางอย่างแล้วไปเพิ่มบางอย่างถูกไหมแต่อันเนี้ยมันลด defense ครับ ซึ่งมันเป็นปีกมันเป็นตัวรุกอยู่แล้วครับ นะมันเป็นตัวรุกอยู่แล้ว มันเลยสบายเลยครับ แล้วพลังบวกทุกอย่างอย่างละ5ละ10บางอย่างบวก11บวก9ดูเลยครับ ก็คือเป็นตัวที่น่าใช้มากๆในยูเว่เลยนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่า work rate ก็ดี skill ก็ไม่เป็นไรครับทำ stat แบบนี้ เคมีที่น่าใส่ก็น่าจะเป็น finisher แหละ ถ้าผมเลือกนะ ไปต่อกันเลยที่อฟอนเซ่เดวี่นะครับ โอ้โห boost มา4เดวิดลบอะไรครับอ๋อลดวิ่งลดวิ่งไป5แล้วไปเพิ่มทุกอย่าง เพิ่มแบบเพิ่มโหดอะทุกคนดูยิงเนี่ยครับ แล้ว มันไปเล่นปีกก็ได้แล้วอะดูมันยิง85ครับคือ เลี้ยงก็เพิ่ม defense ก็เพิ่ม พลังเกมรับ stamina ก็เพิ่ม คือ เจ๋งมากแล้วคือใส่สมอเรือมันแทบจะไม่ได้อ่อนลงเลยด้วยซ้ำครับ นึกออกไหม มันแทบจะไม่ได้อ่อนลงเลยด้วยซ้ำอ่ะกลายเป็นแบ็คที่แบบทั้งเร็วทั้งแข็งทั้งยิงได้ทั้ง น่าจะเป็นวิงแบ็คที่ดีที่สุดในเกมหรือเปล่านะครับสำหรับการเติมแบบหลังห้า นึกออกไหม ก็น่าสนใจมากครับสำหรับอฟอนเซ่ ไปต่อที่ทางด้านของโจนาธานแบมบ้าโจนาธานแบมบ้าจาก 80 กลายเป็น 86 boost มาเยอะเหมือนกันนะครับ ลดอะไรรู้ไหมลด physical แต่ลดน้อยมาก ลดแบบลดติ่งเดียวอะครับลดติ่งเดียวแล้วที่เหลือไปเพิ่มจ่ายอย่างละ 15 ดูดิจ่ายจาก 74 กลายเป็น 89 นะเรื่องยิงบวก 8 บวก 6 บวก 7 วิ่งกลายเป็น 93 93 แล้วเลี้ยงบอลนี่สูงมากเลยนะ ซึ่งตัวนี้นี่ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าผมใส่ ผมน่าจะใส่ finisher เพราะว่าวิ่งเร็วแล้วนะครับก็น่าเล่นน่าเล่นหมดเลย โรบินโกเซนโรบินโกเซนนี่ไปมาเป็น SBC แบบบวกยิงกับบวก defense น่าสนใจตรงที่ว่าบางคนอยากจะสลับแบ็คไปเล่นนู่นนี่นั่น เส้นเดวี่สลับไปเล่นปีกโกเซนสลับกลับมาเล่นแบ็คอะไรแบบนี้นึกออกไหม มันก็มีตัวบวกยิงกับบวกรับ ซึ่งบวกรับมันบวกเยอะมากๆ แล้วผมคิดว่า work rate แบบนี้นะ สลับไปเล่น box to box นี่โหดจัดๆเลยนะครับผมกับโกเส้น สลับไปเล่น box to box ถ้าปรับเป็นเพิ่มรับนี่ทุกคนลองดู status ดีครับมันมีกลางที่ไหนวิ่ง 86อะครับมันไม่มีแล้วนะ แล้ว defense 86 วิ่ง 86 stamina แบบนี้ strength แบบนี้จับบอลจ่ายบอลได้แบบนี้นี่ ผมว่าโหดมากอะถ้าใครเล่นลีตาลี่แล้วหาทางสลับมันไปเล่นกลางได้แล้วกลางสลับออกปีกก็ไม่น่ายากหรือเปล่าในอนาคต คือ น่าจะเป็น box to box ที่โหดจัดๆเลยนะครับราคาเท่าไหร่ผมยังไม่ได้ดูนะ ต่อไปเป็นฟรังยานิกเคซีเอนะครับ ซึ่งเคซีเอเนี่ยเป็นตัวที่ physical สูง EA ก็เลยจัดลด physical ออกซึ่งลดไปนิดหน่อย แต่บวกนู่นครับบวกจ่ายบวกเลี้ยงบวกรับบวกวิ่ง คือบวกอย่างละหน่อยละหน่อยจนมันก็น่าจะเป็นกลางที่โหดต้นๆของ ลีกการโชว์เหมือนกันดูดิครับ คือพลังโหดมากอ่ะแล้วมันแข็ง คือ ตัวมิลานก็เนี่ย เคซีเอคู่กับไอโตนาลี่ก็น่าจะโหดมากๆเลยนะครับ ต่อนะครับไปดูที่ฟิลโฟเดน เม้นในไลฟ์ผมยังไม่ได้อ่านนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า กำลังนั่งดู stat อยู่ฟิลโฟเดนลดอะไรลดเลี้ยงนะครับเลี้ยงเนี่ยตัวการ์ดทองเนี่ยมัน87การ์ดดำไป89แล้วก็โดนลดเหลือ83จาก rulebreaker แต่โฟเดนบวกยิงครับ บวกยิงกลายเป็นตัวที่ยิงได้โหดมากๆแต่ คือเรื่องเท้าก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรมาเหมือนเดิมนะแต่ความเร็ว อะไรเอ่ยอ๋อ เลี้ยงมันก็ยังโหดอยู่ดีครับ นะ stamina ก็บวก จ่ายก็บวกยิงก็บวกผมว่าโฟเดนก็เป็นอีกตัวที่น่าเล่นแต่ความคล่องของเขาถามว่าลดแล้วน้อยไหมไม่น้อยอยู่ดี ผมว่ามันยังไม่น้อยอยู่ดีนะผมว่ามันยังเลี้ยงบอลได้ดีอยู่ดีแล้วก็ ตอนนี้ใส่ hunter ก็วิ่งเต็มแล้วแล้วก็ยิงดีมากๆแล้วนะครับ แต่ยังกลางๆนะตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับหลุยซัวเหยิน ตัวเลส ลดยิงครับซึ่งยิงมันเยอะเกินไปอยู่แล้วนะ ยิงเนี่ยการ์ดดำเนี่ยมันลดมันเยอะเกินไปอยู่แล้วไปบวกวิ่งนู่นครับ บวกวิ่ง18 17กลายเป็น90 EA ตั้งใจเลยนะ ตั้งใจบวกน่าเกลียดเลยนะครับ อ๋อมีคนบอกว่าลืมดู work rate คือโฟเดนหรือเปล่า โฟเดน work rate เหรอ work rate ก็เป็น high mid นะฮะ ก็เป็น work rate ที่ดีแต่ว่าเท้ามันไม่ดีครับ ส่วนโซเลสนี่ เท้ากับ skill move ไม่อัปเดตนะแต่ว่าดูดิครับ ลดยิงมันเยอะอยู่แล้วยิงมันเป็น91แล้วนะ ลดมาเหลือ87นิดหน่อยแต่วิ่งเนี่ยโอ้โห แล้วเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้สเต็งสตึงอะไรมันก็เยอะเป็นสายไถครับ skill ยิงก็มี ตัวเลสตัวนี้ ผมว่ามันก็อาจจะมีหนักๆตูดอยู่นะ เพราะว่ามันถูก boost มาแต่ stat แต่ AI กับร่างกายมันน่าจะยังหนักๆอยู่ แล้วก็ stat แบบนี้ ใส่ฮอกเข้าไปยิงไกล meta ยิงแรงยิงคมอะไรดูสมดุลแล้ว strength เยอะอีก โซเลสผมอยากได้ครับ โซเลสผมอยากได้ พอดีผมอยากลองเล่นลาลิก้าอยู่พอดีเลยตอนนี้ โซเลสอยากได้อยู่ อยากได้อยู่ อยากลองเล่นแต่ว่าไม่รู้จะราคาเท่าไหร่ครับ พลัง boost ขนาดนี้ ไปต่อที่กาป้า กาป้า กาป้าลดอะไรอะครับ อ๋อ ลด physical ไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่า defense อะไรมันน้อยจาก 80 อะ ลด physical ไม่มีปัญหาเลย ได้วิ่งเร็วได้รับมหาศาลนะทุกคน รับมหาศาลตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบ็กซ้ายของลาลิก้าที่น่าใช้มอสเท้าดี body type เป็น stocky ด้วย strength ลดไปนิดหน่อยผมไม่มีปัญหาเลย นะ ไปเร็ว strength ลดไปไม่มีปัญหาเลย แมวมันมาแถวนี้ว่าจะอุ้มให้ดูแต่เดี๋ยวอุ้มในไลฟ์แล้วกันครับ ในคลิปไม่อุ้มแล้วกัน ต่อไปเป็นแบ็กซ้ายลาลิก้าไอ้ปีกซ้ายลาลิก้านะ ก็ ตัวนี้เนี่ย stamina เยอะดีนะ แต่ว่า คือปีกซ้ายมันผมไม่รู้ AI มาเลยดิ แต่คือตอนนี้คือน่าจะใช้งานได้แล้วอะ แต่คนน่าจะไม่ฮิตเพราะมันลิงก์ยากหรือเปล่านะแต่โหดูดิยิงกับเลี้ยงก็วิ่งก็โอเคหมดเลยอะ ผมว่าตัวนี้น่าจะมีราคาอยู่มั้ง น่าจะมีราคาอยู่โคโรนาครับโคโรนาภาคนี้เป็นเท้า5 skill 5เรียกว่า ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ แล้วก็เป็นตัวที่ยอดฮิตตลอดกาลของฟีฟ่านะ ซึ่งEA มันลด defense น่ะทุกคนคือ บวกอย่างอื่นอย่างเยอะดูบวกยิงนี่ครับ ผมว่าตัวนี้ น่าเล่นมากเลยนะ เอา5 skill 5แล้วเลี้ยงดี ยิงดี วิ่งก็เร็วเนี่ย ใส่ hunter เข้าไปดูดิ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าหาลิงก์ได้น่าเล่นมากๆเลยอะน่าเล่นมากๆทำให้เดมเบเล่ราคาตกมะเนี่ยโคโรนา stat ดีแบบนี้ อ๋อเดมเบเล่ก็มี ราคาขึ้นแล้วนะครับ ไม่ได้ลงนะราคาขึ้นแล้ว ส่วนแซงกาเล่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวโยนอ่ะ มันแบบ มันนึกออกไหมมันลิงก์ยากแล้วมันเดินไม่วิ่งเร็วเท่าไหร่ครับ แล้วไปดันไปลด physical ให้มันอึดน้อยลงอีกผมว่าตัวนี้ผ่านเลยดีกว่านะผ่านเลยดีกว่า ตัวที่มันเข้ามาตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ฟุตบินมันโชว์ครบแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่า ก็น่าจะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมขอบคุณคนดูใน YouTube ด้วยครับ ที่มาดูการวิเคราะห์ของเราแล้วเดี๋ยวผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนแล้วเจอทีมหน้าครับผมว่าตัวไหนเป็นยังไงนะครับ